รวมกันทั้งหมดเลยนะเอาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของของพอร์ตลงทุนที่มีเนี่ยครับเพราะว่าระดับหมื่นล้านดอลลาร์เนี่ยมันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับที่จะเข้ามาใน Bitcoin ถ้ามองแบบ conservative ผมก็มองที่หลักหมื่นดอลลาร์นะถ้าถ้าเราดูดูจากที่พูดเมื่อกี้ผมว่าก็เป็นไปได้เพราะว่าจำนวนจำนวน
ค่ะ
player นะครับที่มันจะเข้ามาใน Bitcoin เนี่ยมันจะมากขึ้นเนี่ยผมจะไล่ไล่นะครับว่าแล้วมันจะมี player อะไรบ้างที่มีโอกาสเข้ามานะครับอ่าอันดับแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น mutual fund นะครับอ่าสำหรับในตลาดบางตลาดเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รองรับ อี ที เอฟ มากเนี่ยแต่ว่ามีกองทุนรวมแบบประเทศไทยเรานะก็เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะมีการออกกองทุนรวมที่ลงทุนใน Bitcoin นะแล้วคือเอามา feed feed of fund นะครับที่กับ อี ที เอฟ ที่อยู่ในตลาดอเมริกาอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นไปได้นะฮะแล้วก็อาจจะมีบริษัทเอกชนที่เป็น corporate พวกนี้ครับก็จะมองโอกาสการลงทุนที่เป็น corporate treasury อะไรเงี้ยครับพอร์ตลงทุนของบริษัทเนี่ยนะก็อาจจะเข้ามาลงทุนใน Bitcoin ปีปีก่อนหน้านี้ก็มี corporate ลงทุนแล้วใช่ไหมครับอย่างเช่นพวก Tesla หรืออะไรพวกนะฮะที่เข้ามาลงทุนใน Bitcoin แล้วก็อาจจะเห็นมากขึ้นนะครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวแล้วผมจะขยับความกาวขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดมีนักลงทุนสถาบันที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น pension fund หรือว่า retirement fund เข้ามาเนี่ยครับที่มองภาพการลงทุนระยะยาวเนี่ยตรงนี้เนี่ยเม็ดเงินลงเม็ดเงินของกองทุนพวกนี้มันมหาศาลมากนะครับถ้าเกิดพวกนี้เนี่ยเห็นความสำคัญของ Bitcoin แล้วก็เข้ามาลงทุนเนี่ยตรงนี้เนี่ยราคา Bitcoin ก็น่าจะมีมูลค่าที่จะขึ้นไปได้อีกค่อนข้างมากทีเดียวนะครับนะผมไม่มองถ้าเรามองแบบภาพ conservative ก่อนแล้วกันว่าในรอบนี้เนี่ยมันน่าจะจบที่ที่ pension fund หรือว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญทั่วโลกหรือว่าอาจจะเป็นกองทุนของมหาวิทยาลัยนะกองทุนครูนะครับพวกนี้นะครับก็ก็น่าจะเข้ามานะครับคราวนี้ถ้าเรามองแบบเกาๆนิดนึงแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดมีนักทุนสถาบันที่เป็นพวก Sovereign Wealth Fund หรือว่ากองทุนมั่งคั่งแห่งชาติเนี่ยนะเข้ามาลงทุนใน Bitcoin เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมว่ามันจะเป็น game changer ครั้งใหญ่เลยแล้วก็เพราะว่าเรารู้กันอยู่นะครับกองทุนมั่งคั่งแห่งชาติเนี่ยโดยเฉพาะในชาติในตะวันออกกลางเนี่ยคือเม็ดเงินเขาเยอะมากนะฮะแค่แบ่งมาไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันจะมูลหลักแสนดอลลาร์ขึ้นไปเลยครับคือมันเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับและสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดผมว่าจุดหมายปลายทางเลยของ Bitcoin นะครับมันอาจจะซ้ำรอยทองคำที่สุดท้ายแล้วทองคำอะฮะก็กลายเป็นทุนสำรองของแต่ละธนาคารกลางนะครับที่จะแบ่งบางส่วนเนี่ยถือไว้แล้วก็กลายเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศแล้วเนี่ยเหมือนตอนนี้หลายๆประเทศเลยประเทศไทยก็มีนะมีทองคำที่สำรองเอาไว้นะเพื่อเอาผลิตเป็นเงินของแต่ละประเทศนะอันนี้ผมว่าจะเป็นจุดหมายปลายทางนะแต่อาจจะเป็นในในรอบต่อไปนะครับเรามองกันแบบธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับ